สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาทำ ต้มยำปลานิล นะครับ วัตถุดิบข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ รากผักชีนะครับแล้วก็ใส่ ชูรส เกลือ แล้วก็รสดีปลาร้านะครับ ที่สำคัญก็คือ ปลาร้า ขาดบ่ได้คือปลาร้าปลาร้านี่นะครับนี่เด้อ กระปุกบักไง ก็นี่ปลานิลนะครับ หนึ่งปลานิลครึ่งตัว นะฮะก็ประมาณนี้เดี๋ยว ดูตอนต่อไปเนาะครับ ตอนนี้ ก็ปลาลงแล้ว ขั้นตอนที่สองเดี๋ยวดูตอนต่อไปตอนปลาสุกแล้วเราจะ เอาเครื่องปรุงลงเนาะ ส้มก็คือไอ้มะขามเปียกนะครับไม่มีไอ้นี่ เขาเรียกว่า บ่มีมะเขือเขือเนาะมะเขือเทศอ่ามะเขือเทศ ไม่ได้ใส่เนาะเพราะว่าไม่ได้ซื้อ <laughs> ครับผม ครับผมขั้นนี้ก็ขั้นตอนที่สามเนาะก็คือตอนจบนะครับ ทำกับข้าววันนี้มีแค่สามตอนนะครับ นี่ใส่ลงไป เครื่องหอม ทุกอย่างเป็นหอม นี่ก็คือ ต้มยำก็สำเร็จแล้วนะครับผม ปิดฝาจังหน่อยกันนะ หอมหวนๆเลยพี่น้องเอ้ย ทีนี้เราก็จะมาตักใส่ถ้วยเนาะ กินหัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> กินหัวก่อนนะครับ ตัวค่อยกินทีหลัง ปิดไฟ ปิดไฟแล้วนี่เป็นไง เดี๋ยวสิใส่พริกผงเนาะ เพราะเราไม่ได้ใส่พริกสดเราจะเอาพริกผงใส่ ก่อนที่จะตักเอาพริกเอาพริกผงลงใส่ถ้วยก่อนเนาะ เพราะว่าพริกผงนี้ก็เราตำเองนะครับนี่พริกผงตำเองเผ็ด เป็นตะหน่ายเลย เพราะว่าตำเองคั่วเองตำเองเนาะนี่ ประมาณนี้ นี่คือหัวปลา เอาหัวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แกะหัวมันก่อนเฮ้ย สะไดงับ <laughs> ภาษาอย่างเราสะไดงับ เป็นภาษา พื้นบ้านของภาคใดภาคหนึ่งของประเทศไทยนี่แหละเนาะ บ่มีทั้งพุ่นทั้งพี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ ได้ยินเขาเว่าก็เว่าน้ำเขาตัวนี้ไว้เห็ดต้มป่นมืออื่นเนาะ นี่ก็ทำเป็นน้ำพริก นี่ ตัวนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ต้มยำ แบบว่าใส่พริกผง แซ่บหลายครับผม หกหกให้ให้นะ ไปกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งเมื่อจุกทุกคนครับ ครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ